สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำที่ตั้งเทียนกันค่ะ 4 อาทิตย์ก่อนวันคริสต์มาสก็จะเป็นช่วงเวลาของอัดเวนต์นะคะ คือเวลาของการรอคอยที่จะถึงวันคริสต์มาสนั่นเองเนาะ เขาก็จะมีการจุดเทียน4เล่มด้วยกันค่ะทั้งหมด4 อาทิตย์ก่อนนั้น คืออาทิตย์แรก ก็จุดไปเล่มหนึ่งพออาทิตย์ที่2ก็จุดไปอีกเล่มหนึ่ง จุดไปเรื่อยๆค่ะ ปีนี้ อาทิตย์แรกเทียนเล่มแรกจะจุดวันที่27พฤศจิกาค่ะ จุดทุกวันอาทิตย์เนาะแล้วก็ เล่มที่2ก็เป็น4ธันวา11ธันวา18ธันวาแล้วก็หลังจากนั้นก็ครบก็ถึงวันคริสต์มาสค่ะ ที่ตั้งเทียนที่จะทำในวันนี้เขาจะมีหน้าตาเขาจะกลมๆค่ะคล้ายพวงหรีดเนาะ เดี๋ยวยายจะเรียกว่าพวงหรีดจิ๋วแล้วกันค่ะจะได้ง่ายต่อการพูดการฟังด้วยเนาะ พวงหรีดจิ๋วนี่ยายจะทำเองค่ะเพราะว่า มันก็แพงพอสมควรเนาะอันนี้เป็นฟางค่ะฟางที่เขาเอามามัดกลมๆแบบนี้อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง25เซนค่ะ มีขายเยอะแยะค่ะหมายถึงที่เขาทำสำเร็จแล้วเนาะอันเล็กๆราคาถูกๆ10-20 ยูโรก็มีแล้วค่ะ แต่ขนาดนี้ขนาดที่ยายทำนี้เขาขายที่ร้านในราคา70ยูโรค่ะ ก็ 2,590 บาทนะคะมันก็ไม่ได้ถูกๆเนาะสำหรับ4อาทิตย์แค่นั้นเอง เราก็เลยจะทำเองค่ะได้สวยอย่างที่เราต้องการแล้วก็ ประหยัดงบด้วยค่ะ วัตถุดิบยายก็ซื้อมาแบบมั่วๆมากค่ะความที่ว่าเราจะเอาสีนี้เนาะจะเอาเทียนสีขาว มันก็ไม่ขาวจั๊วนะมันออกขาวๆเหลืองๆค่ะ ก็เลยไม่รู้จะใช้ อุปกรณ์ไหนบ้างก็เลยเดาเอาว่าเราจะใช้สีขาวขาวทองหรือว่า ทองน้ำตาลยังไม่รู้เลยค่ะก็เลยซื้อมาแบบมั่วๆนี่ก็ลงทุนไป25ยูโรค่ะไม่รู้จะออกมาลักษณะไหน คนที่เขามีหัวทางด้านศิลปะมองแวบเดียวเขาก็รู้แล้วเนาะว่าจะต้องทำยังไงแต่ ยายน่ะหัวยายเรื่องมั่วก็มีเยอะค่ะก็เลยจะมั่วเอาเนาะ ไอ้พวงหรีดตัวนี้ เมื่อก่อนนะคะหลายปีก่อนมากเขาจะนิยมใช้กิ่งคริสต์มาสอันนี้ค่ะมาพัน แต่หลายปีหลังมานี้ก็มีคนเขามีความคิดเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะเขาก็จะเอา กิ่งนี้มาทำแทนค่ะกิ่ง Koniferen ภาษาเยอรมันเรียก Koniferen ไม่รู้บ้านเราเขาเรียกอะไรนะคะ กับกิ่งนี้ค่ะ Buchs นะเขาเรียก Buchs เอาสองอันนี้มาพันจะดูสวยกว่าค่ะ ยายมีความรู้สึกว่าจะสวยกว่ากิ่งคริสต์มาส อาจจะเป็นเพราะว่าเราเห็นกิ่งคริสต์มาสจนชินแล้วมันหลายปีแล้วที่เราเห็นแต่แบบนี้เนาะพอมาเห็นอย่างนี้ก็เลยคิดว่าอย่างนี้สวยกว่า มาหลายปีหลังยายก็ใช้สองกิ่งนี้แทนค่ะ ที่บ้านก็เลยปลูกต้นเล็กๆก็นั่นแหละได้ตัดทุกปีเลยค่ะไม่ต้องซื้อเขาเนาะ ส่วนไอ้ฟาง กลมๆนี้เราก็ใช้ของเก่าค่ะไม่ได้ซื้อใหม่เหมือนกัน อันนี้เป็นที่ตั้งเทียนค่ะ เราจะเสียบ เนาะพอเราพันเขียวๆเสร็จแล้วเราก็จะ เสียบที่ตั้งเทียนปุ๊บ เอาที่ตั้งเทียนมาตั้งอย่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเทียน อย่างเราจุดไปเรื่อยๆมันก็จะเตี้ยลงเล็กลงเรื่อยๆเนาะถ้าเราจะเปลี่ยนเทียนเราก็แค่ดึงเทียนออกแล้วก็ใส่ใหม่ได้เลยค่ะ ที่ตั้งเทียนนี้ก็ ซื้อมาครั้งหนึ่งก็ใช้ได้หลายปีค่ะอันนี้ก็ของเก่าเหมือนกันปีนี้ไม่ได้ซื้อใหม่ เหรียญนี้ ก็ของเก่าค่ะ ความที่ว่าเราปีนี้เราจะใช้สีน้ำตาลพอดีว่าเชือกมันเป็นสีน้ำตาลด้วย ก็เลยจะลองดูก่อนว่าเราจะเอา อย่างนี้ แล้วก็มัด ตัดออกส่วนหนึ่งผูกแล้วก็ตัดออกส่วนหนึ่งแล้วทำเป็นอย่างนี้ดีไหม หรือว่าจะเอาตัวนี้มาแทน ตัวนี้ก็สวยค่ะ อาจจะเอาอย่างนี้มาแทนแล้วก็ ดูก่อนว่าจะทำยังไงเนาะ สีน้ำตาลทองน่าจะเข้ากันดีค่ะ น้ำตาลกับสีทองแล้วก็สีนี้เนาะ เดี๋ยว เนี่ย หรือจะเอาน้ำตาลอย่างนี้น้ำตาลทอง น้ำตาลทองแล้วก็สีเขียวสีเขียวของปุ๊กส์กับคอนิเฟเรนตัวนี้ค่ะน่าจะเข้ากันดีอยู่ แล้วก็ใส่กวางน้อยเข้าไปด้วยค่ะกวางน้อยเรนเดียร์ อันนี้1.40ค่ะ เห็นน่ารักก็เลยถือมาด้วย <laughs> ส่วนตัวนี้ที่จริงอ่ะเขาไว้สำหรับห้อยนะคะเนี่ย นี่ นางฟ้าน้อยสำหรับห้อยแต่เราจะเอามาเสียบ ดูได้ไหมมันจะใหญ่ไปไหมเดี๋ยวรอดูค่ะ อันนี้5.99นะไม่ใช่ถูกๆนะ นี่ค่ะ5.99เนาะ แค่นี้เอง อะไรที่เราทำเองไม่ได้ส่วนมากมันก็จะแพงเลยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตอนแรกว่าจะเอาแบบนี้ค่ะว่าจะทำแค่แบบนี้ พอมาลองทำตัวนี้ดูเอ๊ะชอบแบบนี้มากกว่าเดี๋ยวทำอย่างนี้ด้วยดีกว่า นี่ค่ะเส้นนี้เนาะเราก็ตัด เอาไอ้ กาวสองหน้าค่ะมาแปะอย่างนี้เลย เดี๋ยวเลื่อนสักหน่อย แน่นๆเลยค่ะเดี๋ยวเขาหลุดเนาะ แน่นๆเลยตรงนี้ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะไปตัดปุ๊กกับคอนิเฟียอะไรมาแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะพอไหมเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ก็ เอามาพันตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยว เอาสูงๆหน่อยเอางี้เนาะ พันสลับกันไปค่ะ เอาด้านหน้าด้านนี้เป็นข้างหน้าเนาะอันนี้ข้างหลังเอาด้านหน้านี้ขึ้นบนเลยจ้า ลวดเราก็พัน <laughs> ม้วนๆไว้อย่างนี้เลยค่ะ จะได้ง่ายต่อการ หาเนาะ ใส่คอนิเฟียชั้นหนึ่งแล้วก็พุกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนเลยเนาะ เราทำเองเราอยากได้แบบไหนก็จัดไปแบบนั้นเลยค่ะ ประหยัดตังค์ได้เยอะเลย ปุกล้วนก็สวยนะคะตัวนี้ค่ะปุกล้วนก็เคยทำอยู่ หรือไม่ก็คอนิเฟอร์ล้วนก็สวยไปอีกแบบ แต่วันนี้เราจะผสมค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะอันนี้เราจะใส่ให้หมดเลยไม่เก็บไว้เนาะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ ตรงนี้ยังบางอยู่สักหน่อย ตรงรอยต่อเขาจะบางอยู่สักหน่อยค่ะ ตอนนี้ใบเขียวๆก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ที่มันชี้โดชี้เดนี่คือตั้งใจให้เป็นอย่างนี้เลยค่ะไม่ให้เขาเรียบเหมือนแบบ เรียบเกินไปนะคะเราจะ ให้เขาชี้โดชี้เดสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาดูต่อไปจ้า ตรงนี้เขาจะบางสักหน่อยก็เลยจะ ให้เป็นด้านหลัง ที่ใส่เทียนเลยจ้า เสียบตรงนี้ให้ลึกๆไปโดนฟางเลยค่ะ นี่โดเกินไป โอเคตัดออกหน่อยนึง มันมาเกะกะเทียนเราตรงนี้ เราจะทำสีน้ำตาลทองค่ะขาวน้ำตาลทองเนาะ ก็จะเอา สีน้ำตาลตรงนี้กับตรงนี้คือสีขาวนะเอาค่ะตรงข้ามกันค่ะ ตรงกันข้ามกัน อันนี้พันด้วยลวดค่ะ จับขยุ่มขยุ่มแล้วก็พันด้วยลวดเอาเลยค่ะไม่ได้พิถีพิถันมากมายแล้วก็เอามาพันข้างล่างนี้เลยค่ะ พันข้างใต้แล้วก็ไว้อย่างนั้นแหละ แค่นี้ก็อยู่แล้วค่ะ น้ำตาลอีกอันนึงก็มาไว้ด้านตรงข้ามกันเนาะ ลวด พันข้างล่างแล้วก็ พันกันให้เข้าแน่นเฉยๆไม่ต้องผูกอะไรมากมายค่ะแค่ว่า พันให้เข้าแน่น อันนี้ค่อยจับทีหลังค่ะ อันนี้สีขาวเนาะด้านนี้แต่ด้านนี้สีน้ำตาลค่ะแต่ตรงนี้เราจะเอาสีขาว ตรงข้ามกันเนี่ยสีขาว ขาวทองน้ำตาลค่ะ แล้วก็แหกไอ้ตัวนี้ออกมา กวางน้อยค่ะ เสียบไปเลย ตรงนี้เราเอาเป็นทองดาวสีทอง เยอะมาก เยอะมากค่ะเยอะเกินบางทีมันก็ไม่สวยนะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวยังไง ถ้าไม่เข้าท่าเดี๋ยวเอาออกทีหลังก็ได้ค่ะ ถ้ามันไม่เข้าท่าเนาะ ค่ะตกแต่งแค่นี้ก็พอแล้วไม่เอาเยอะอาจจะเยอะไปแล้วอาจจะเยอะไปแล้วด้วยซ้ำเนี่ย เทียนมาใส่ดูก่อน เทียนนี่คือเขาก็ โล่งๆอย่างนี้แหละค่ะจะดึงออกจะใส่ก็ได้เลย อันนี้ดูก่อนว่าจะใช้ไหม เดี๋ยวจะเสียบดูก่อนค่ะว่าจะใช้ได้ไหมถ้าอาจจะไม่ต้องใช้เพราะมันเยอะแล้วเนาะ ถ้ามันเยอะเกินมันก็จะดูไม่สวยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เราไม่ใช่มืออาชีพเนาะ ทำไปแก้ไขไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละ มือสมัครเล่นอย่างเราค่ะ เดี๋ยวหาอะไรมาเสียบให้เขาติดแน่นๆก่อนดูก่อนถ้าบางที่อาจจะเอาออกค่ะบางที่อาจจะไม่เอานะตัวเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ กรรไกรก็ไม่ได้เรื่อง ลองเสียบตรงนี้ดูแป๊บนึง ว่ามันจะได้เรื่องไหม ถ้าไม่ได้เรื่องก็ไม่เอา อันนี้เป็นถาดรองค่ะ เราจะเอาถาดนี้มารอง เพราะเวลาบางทีเทียนนะมันจะหยดเดี๋ยวจะหยดใส่ ผ้าปูโต๊ะเราเนาะ นี่ค่ะยกก็ยกไปทั้งถาดเลย อัทเวนส์ครันส์หรือพวงหรีดจิ๋วที่ตั้งเทียนของยายก็เสร็จแล้วค่ะ วันอาทิตย์นี้ก็เริ่มจุดเทียนเล่มแรกแล้วเด้อค่ะ พอครบ4เล่มก็คริสต์มาสก็มาแล้วจ้า วันที่ทุกคนรอคอยเนาะ ปีที่แล้วยายทำสีชมพูค่ะ สีชมพูก็สวย แต่ไม่อยากจะเอาสีเดิมๆทุกปีก็เลยปีนี้เอาสีขาวมั่ง อันนี้เป็นรูปของปีที่แล้วค่ะเอารูปมาให้ดูเนาะเป็นสีชมพูกับบานเย็น ก็เข้ากันดีเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ